ก็มีทางอ่าทางของใช้ในบ้านแล้วก็ของที่น้องจะขับได้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ขับได้บ้าง
เอ อ
รวมๆแล้ว
หลายแสนค่ะดีก็หลงรักเด็กคนนี้แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอได้สัมผัสด้วยตัวเองลองได้คุยลองได้ไปดูหลังจากนั้นก็เหมือนนับถือเหมือนลูกคนหนึ่งเลย
กับลูกคนนี้ดูแลยังไงบ้างเขา
ยิ่งกว่าลูกอีกค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าลูกแล้วก็มีงอนด้วยนะ
กราบหัวใจแม่เฟิร์นครับที่นะครับรักอุ๋งอิ๋งด้วยใจเฮ็ดให้กับอีหลาขนาดนี้ไม่คิดว่านักธุรกิจนะครับอย่างคุณเฟิร์นจะรักอุ๋งอิ๋งขนาดนี้พี่น้องครับผมเชื่อสุดใจนะครับว่าธุรกิจของคุณจะรุ่งเรืองตลอดไปนะครับพี่น้องครับเอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุภูสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญการประได เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับได้ยินแม่เฟิร์นพูดแล้วพี่น้องครับน้ำตาสิไหลพี่น้องครับผมนี่บอกตรงๆไม่คิดนะครับว่าแม่เฟิร์นจะรักอุ๋งอิ๋งมากขนาดนี้บ่แพ้พ่อฮักแม่ฮักที่บอกว่าฮักอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับสุดยอดอีหลีหัวใจแม่เฟิร์นอยากให้ฟังจากปากแม่เฟิร์นนำกันก่อนครับพี่น้องครับแล้วจังมาพูดมาคุยมาเล่าอีกครั้งหนึ่งครับไปครับพี่น้องครับ
ล่าสุดได้ข่าวมาเลยว่าบอสโจเพิ่งโพสต์ว่าพี่เฟิร์นส่งของขวัญให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งคันรถเป็นอะไรนะคะพี่
เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ค่ะเซอร์ไพรส์ใหญ่ในที่นี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ ค่ะ
และปีใหม่คือเราติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้มาก็เลยเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ก็คือมอบของขวัญหนึ่งคันรถใหญ่ก็คือให้น้องไปเปิดเอาเองว่าในคันรถนั้นน่ะจะมีอะไรอยู่ในรถบ้าง
อันนี้คือของขวัญรับบ้านขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เราพอจะใบ้ได้ไหมครับว่ามันคืออะไรในนั้น
หลายอย่างเลยไม่ใบ
ก็คือเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ภายในบ้านหมดเลยหรือว่า
ก็มีทางอ่าทางของใช้ในบ้านแล้วก็ของที่น้องจะขับได้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ขับได้บ้าง
เอ อเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบชอบแน่นอน
อ่า
น้องชอบแน่นอนเพราะว่าออกจะรู้ใจลูกสาวอยู่เออ
แล้วอุ๋งอิ๋งรู้หรือยังคะว่าพี่เฟิร์นส่งของไปให้
ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าเราจะไปด้วยตัวเองด้วย
อืมหลายคนก็เลยมองไปถึงว่ามูลค่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่
เล่นใหญ่ตลอด
ทั้งคันรถมูลค่
เออมูลค่า
ใช่
า
ประมาณ
รวมๆแล้ว
หลายแสนค่ะ
อื
หลายแสน
ม
รวมๆแล้วเยอะ
อืมแต่นี่คือไม่ใช่ครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อืมย้อนกลับไปมันเป็นอะไรที่เราทำไมเราถึงผูกใจกับน้องคนนี้
ให้ตลอด คือครั้งแรกเลยตอนที่เริ่มทำการตลาดให้กับดรกังนำเรารู้สึกว่าเราอยากทำการตลาดใหม่ๆทำการตลาดแนวใหม่เรารู้สึกว่า เอ่อวงการลูกทุ่งหรือวงการหมอลำเนี่ย คือเฟิร์นน่ะรู้จักกับพี่ๆที่เป็นนักข่าวแล้วพี่ๆที่เป็นนักข่าวบอกว่า พี่เฟิร์นรู้หรือเปล่าว่า วงการหมอลำเนี่ยมีเสน่ห์นะ รู้หรือเปล่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีเสน่ห์นะน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักนะเฟิร์นก็เลยลองไปดู แล้วก็หลงอยู่ดีๆก็หลงรักเด็กคนนี้แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอได้สัมผัสด้วยตัวเองลองได้คุยลองได้ไปดู หลังจากนั้นก็ เหมือนนับถือเหมือนลูกคนหนึ่งเลยกับยิ่งกับพ่อโจเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวเลยค่ะ
อืมกับลูกคนนี้ดูแลยังไงบ้างเขา
ยิ่งกว่าลูกอีกค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าลูกแล้วก็มีงอนด้วยนะ มีแบบไม่ให้เฟิร์นมีแฟน
อืมอืม
ไม่ให้มีเลยให้เป็นโสดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าถ้าใน part ของลูกอะดื้อไหมหรือว่า
ไม่ดื้อน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆแล้วก็กตัญญูด้วยกับพ่อกับแม่กับทุกคน
อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าเป็นเด็กที่เขาไม่รู้ด้วยนะว่าเขาดังอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเป็นอุ๋งอิ๋งที่เป็นเด็กเลยอ่ะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาดังเขาไม่รู้เลยว่า น้องคือคนดัง
อืม
อยู่บ้านก็คือธรรมดาใส่เสื้อยืดกางเกงธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ
อืมด้วยความที่เราเป็นแม่เขาแม่บุญธรรมเรามีย้อนบอกว่าเราเป็นศิลปินดังเราต้องแต่งตัวให้มันดูแบบอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ไม่ค่ะก็อยู่เล่นกับเขาแบบนั้นนะคะ
อ่าเราก็
ไปที่บ้านก็นั่งกินส้มตำอยู่แบบนั้น
อ่าอ่า
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
อย่างวันนี้เป็นไงบ้างเห็นความประสบความสำเร็จเขามีบ้านมีทุกอย่าง
ดีใจดีใจด้วยแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องตลอดไป จะอยู่ด้วยกันกับ อุ๋งอิ๋งแบบนี้ดรกังนำหรือคลินิกกังนำก็จะอยู่กับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไป
จริงๆมีขออะไรไหมด้วยความที่เราสนิทมากกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบทั่วไป
ไม่เคยขอค่ะ ไม่เคยขอขอแค่อ่า บางที มีแต่อุ๋งอิ๋งอะขอ
ว่า
แม่มาหาหนูบ้าง
อ๋ออยากเจอ
ใช่แม่มาหาหนูบ้างแม่ไม่มีเวลาให้หนูเลยแม่กินข้าวบ้างนะแค่นั้นอืม
แล้วพี่เฟิร์นได้ไปบุกหลังเวทีบ้างไหมครับไปเซอร์ไพรส์น้องหลังเวที
มีไปบ่อยมาก ไปบ่อยมากไปเซอร์ไพรส์หลังเวทีบ่อยมาก
อืม
ชอบซื้อตุ๊กตาไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
วันนี้ก็ซื้อตุ๊กตาไปให้ประมาณห้าตัว
อืมแล้วเขามีบ้านแล้วนี่เขาสามารถเก็บได้แล้ว
ใช่ ใช่
เออ
วันนี้ขนตุ๊กตากลับบ้านไปห้าตัว
เออ
แล้วล่าสุดที่ว่ามีคลิปน้องออกมาว่าน้องร้องเพลงไม่ได้น้องป่วยอะพี่เฟิร์นรู้สึกยังไงบ้างทั้งนั้นที่ไม่ได้นอนเลย
โทรหาหมอนอิงเลยค่ะ ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกจะไปหา พ่อโจก็เลยบอกว่าหายแล้วเดี๋ยวพ่อโจขึ้นมาหาแม่เฟิร์นวันที่สิบสามอยู่แล้วก็เลยได้เจอกันวันนี้ ก็ทำกับข้าวรอทำขนมจีนรอตำส้มตำรอแล้วก็เลยเตรียมตุ๊กตาไว้ให้ค่ะ
อื
ก็หายป่วยเลย ได้ตุ๊กตาหายป่วยเลย
เรารู้สึกยังไงดีใจไหมกับลูกคนนี้ที่พอดังแล้วก็ไม่เปลี่ยนไปก็ยังเป็นเด็กน่ารักวันแรกที่เราเจอ
เฟิร์นรู้สึกว่าหายากนะพี่ที่แบบเด็กที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าเขาไม่เคยลืมเลยว่าเขาคือเด็กคนหนึ่งเขาไม่เคยลืมเลยว่าเขาไม่ดังอ่ะเขารู้ตัวว่าเขาไม่ดังอ่ะเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขาดัง
เขาไม่ลืมคำพูดตัวเองพูดง่าย
ไม่ลืมเลยไม่ไม่เคยลืมเลยกลับบ้านไปก็เหมือนเดิมก็ยังนั่งทำไม่ไม่เคยลืมตัวกับพ่อกับแม่หรือกับแม่แม่ เอฟ ซี เขามีบ้านอุ๋งอิงบ้านเขาจะมีหลายบ้านที่เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิงเขาจะรักพ่อแม่ เอฟ ซี ของเขาทุกคนทุกคนไปหาเขาที่บ้านทุกคนจะนั่งพื้นหมดเหมือนกันหมดจะอยู่แบบนั้นเหมือนกันหมดจะช่วยกันตำส้มตำทำกับข้าวกินด้วยกันหมดทุกคนจะอยู่แบบนั้นหมดเลยและทุกคนรักกันหมดเลย
เป็นจังใดนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับกับสิ่งที่แม่เฟิร์นเพิ่นได้พูดให้สัมภาษณ์กับสื่อหลากหลายช่องในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นทำทำด้วยใจจริงๆรักยิ่งกว่าลูกพี่น้องฟังคำนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับและสิ่งที่เราเห็นอยู่นะครับประจักษ์ต่อสายตานะครับตลอดเรื่อยมาตั้งแต่มือแรกนะครับที่ผมได้รู้จัก บี พี Whitening ในวันนั้นนะครับพี่น้องครับนั่นคือมือแรกย่างก้าวแรกนะครับที่ผมได้รู้จักแม่เฟิร์นคนนี้นะครับตอนแรกนะครับผมพูดจากใจผมว่าด้วยใจเลยว่าเขาเป็นนักธุรกิจนะครับเขาแค่นะครับอยากให้อีหล่าไปเรียกเรตติ้งหรือเปล่านะครับในมุมมองของเราณตอนนั้นนะครับแต่พอมีไล่ครั้งที่สองครั้งที่สามมาเริ่มรักแม่เฟิร์นนะครับพี่น้องครับเพราะนะครับเราสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะที่เป็นกาแฟกาแฟนะครับณตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้มาไล่ขายนะครับและสุดท้ายดึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับของธุรกิจกังนัมคลินิกนั่นเองพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบพระคุณนะครับแม่เฟิร์นอีกครั้งขอบพระคุณจากใจนะครับที่รักเด็กคนนี้นะครับและสิ่งที่แม่เฟิร์นพูดออกมาพี่น้องครับออกจากหัวใจของแม่เฟิร์นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับขนาดอุ๋งอิ๋งป่วยบ่สบายในมื้อนั้นร้องเพลงไม่มีเสียงในวันนั้นนะครับพี่น้องครับแม่เฟิร์นคนนี้ยังจะบินไปหาอุ๋งอิ๋งถึงบ้านเลยนะครับแต่เนื่องด้วยเนาะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับในคลิปนะครับเป็นว่าพอโจบอกบ่ต้องมาเดี๋ยววันที่สิบสามมาหานะครับและของเซอร์ไพรส์พี่น้องครับที่เพิ่นได้ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งไปนั้นมูลค่าหลายแสนบาทนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าแบบนี้นะครับซึ่งเท่าที่เพิ่นใบออกมารู้สึกจะมีรถมอไซค์นะพี่น้องนะเพราะอีหลาอุ๋งอิ๋งขับได้เพิ่นว่าพี่น้องครับอืมแล้วก็มีของใส่ของซอยเนาะพี่น้องเนาะรวมไปถึงตุ๊กตาหอบตุ๊กตาอันบึกใหญ่ไปหาอันพี่น้อง แม่เฟิร์นจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ เซอร์ไพรส์ของขวัญหนึ่งคันรถนะครับบ่ธรรมดานะครับ ตลอดเรื่อยมาเนาะพี่น้องเฮาสิเห็นพวงมาลัยจากแม่เฟิร์นวันสำคัญสำคัญนะครับเฮาเห็นอยู่เป็นประจำนะครับเช่นนะครับพี่น้องครับ วันเกิดเอ่ยเปิดวงเอ่ยปิดวงเอ่ยขึ้นบ้านใหม่เอ่ยทุกงานนะครับอืมขึ้นมันอ่อนพวกกทมแม่เฟิร์นก็ไปเซอร์ไพรส์หลังเวทีนะครับ ถ้าผู้ใดติดตามเบิ่งติดตามชมนะครับจะเห็นอยู่เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับจังใดก็อย่าลืมพี่น้องนะครับเออธุรกิจของแม่เฟิร์นก็คือธุรกิจของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะส่วนหนึ่งนะครับ รายได้ที่เพิ่นได้มาตรงนั้นนะครับ เพิ่นเอามาจุนเจือนะครับ พนักงานในบริษัทเอามาจ้างอีหลาอุ๋งอิ๋งเอามาให้อีหลาอุ๋งอิ๋งเอามาให้พ่อโจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ คนแรกนะครับ ที่แนะนำอีหลาอุ๋งอิ๋ง แนะนำพ่อโจไปหาแม่เฟิร์นนะครับ พี่น้องครับ คือสื่อมวลชนเนาะพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นได้บอกมานะครับ และนะครับพี่น้องครับ ลืมบ่ได้สองคนนี้เนเงินกับน้องเดียพี่น้องครับไลฟ์แรกที่อุ๋งอิ๋งเข้าวงการไลฟ์สดต่อต่อนะครับ คือสองคนนี่แหละครับพี่น้องครับ ดึงอุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สดในมือนั้นเฮ็ดให้สองคนนี้ดึงอีหลาอุ๋งอิ๋งเข้าไปหาแม่เฟิร์นนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ พลังโซเชียลนะครับอืมจากเด็กตาดำๆคนหนึ่งนะครับ มาเป็นซุปตาณวันนี้ขนาดนักธุรกิจอย่างแม่เฟิร์นนะครับ ยังพูดขนาดนี้พี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งก็ยังติดดินอยู่คือเก่าบ่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองดังแล้วพี่น้องครับ คิดเบิ่งเอาแล้วกันนะครับ พี่น้องครับอืมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นี่เป็นคำพูดของแม่เฟิร์นที่ออกจากใจ ผมหวังว่านะครับ ทุกคนนะครับจะช่วยสนับสนุนนะครับ และติดตามแม่เฟิร์นคนนี้แหละครับ พี่น้องครับเออตลอดไป เอาคลิปนี้ผมมีอย่างมากมายไปกว่านี้แล้วครับ พี่น้องครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับ ผมบ่มีเจตนาใดๆบ่ดีทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆ อยากให้รับรู้แต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ